หลัก สิบหก ประการของสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการขั้นสูง หลักข้อที่ เจ็ด เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้ว ไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์ที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ในอารยธรรมมนุษย์ การเป็นเจ้าของคือรากฐานของระบบทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องเงิน ทรัพย์สิน ความคิด ไปจนถึงความสัมพันธ์ ทุกอย่างถูกตีตราว่าเป็นของฉัน แต่ในมุมมองของผู้ตื่นแล้ว นี่คือภาพลวงตาที่สร้างขึ้นจากความกลัว การยึดติด และการแบ่งแยก เพราะเมื่อเราบอกตัวเองว่า นี่คือของฉัน จิตจะเริ่มกลัว กลัวว่าวันหนึ่ง มันจะหายไป และความกลัวนี้เองที่ทำให้มนุษย์เกิดอาการระแวง หึงหวง แข่งขัน แย่งชิง จนบางครั้งใช้ความรุนแรงเพื่อปกป้องสิ่งที่คิดว่าเป็นของตน ผู้ตื่นรู้เห็นชัดเจนว่า ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่เราครอบครองได้จริง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ความคิด หรือแม้แต่คนที่เรารัก ทุกอย่างเป็นเพียงพลังงานที่มาผ่านเรา เพื่อสอนบางอย่าง แล้วก็จากไปตามจังหวะของจักรวาล เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้ว จะไม่ใช้ระบบการเป็นเจ้าของ แต่จะเป็นผู้ดูแลพลังงานชั่วคราว เพราะความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้มาจากการที่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น แต่มาจากการให้พลังชีวิตไหลเวียนอย่างอิสระ ยิ่งยึดก็ยิ่งขาด ยิ่งปล่อย ก็ยิ่งได้รับ และเมื่อเราปล่อยภาพลวงตาแห่งการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของออกไป เราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับกระแสของจักรวาลทั้งมวล ไม่มีอะไรเป็นของเรา เพราะเราเป็นทุกสรรพสิ่งอยู่แล้ว ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ ของเรา ลิงก์ช่องอยู่ที่โปรไฟล์ ขอบคุณครับ